อ่ะเรื่องแรกที่มารออยู่ครับเปิดเวทีกันเลยครับเป็นผู้หญิงนะแล้วก็เรียกว่าอายุอานามเนี่ยเป็นคนที่มีประสบการณ์มากครับแล้วประสบการณ์นี้เกิดขึ้นกับตัวเธอเองครับที่รีสอร์ทแห่งหนึ่งในจังหวัดเพชรบุรีผ่านมาแล้ว ยี่สิบสี่ ปีครับวันนี้คุณมนมากับเรื่องที่มีชื่อว่าหาดผีดุครับ สวัสดีครับพี่มน
สวัสดีค่ะ
พี่มนได้ยินเสียงตั้นชัดไหม
ชัดเจนค่ะ
ชัดนะคือผมเองเนี่ยต้องบอกก่อนว่าถ้าเล่าๆไปแล้วได้ยินเสียงผมดังหรือเบาไปเนี่ยบอกผมนิดนึงนะครับพอดีเขาปรับเรียกว่าตัว
ค่ะ
balance เสียงที่สถานีใหม่ ผมก็เลยยังรู้สึกว่าเอ๊ะมันจะดังมันจะเบาไปยังไม่คุ้นเมื่อกี้ลองออกไปเช็คฟังทางด้านนอกเพราะว่าทางสตรีมมิ่งอะบอกว่าเพลงที่ผมเปิดไปเสียงมันแตกผมก็เลยออกไปสอบถามแล้วก็ไปฟังดูเพราะว่าปกติเนี่ยผมจะเขาเรียกว่า
ได้ค่ะ
balance เสียงให้มันออกดังนิดนึงแต่กลายเป็นว่าวันนี้เสียงมันแตก ยังไงยังไงพี่มนต์บอกผมนะ
<laughs> ได้ค่ะ
โอเคพี่มนต์ครับวันนี้ฟัง The Shock อยู่จากที่ไหนครับ
เอ่อจาก YouTube ค่ะ
YouTube ละพักแถวไหนครับพี่มนต์
เอ่อลาดพร้าวค่ะ
ลาดพร้าวนะแสดงว่าเราก็ร่วมชะตากรรมในเอ่อเขาเรียกว่าช่วงดึกกับช่วงเช้าเมื่อวาน ที่ฝนตก แล้วก็
อ๋อใช่ค่ะ
เออเหมือนรู้สึกว่าเหมือนปีห้าสี่ที่อยู่ดีๆก็น้ำท่วมฉับพลัน
<laughs> ใช่ค่ะ
เออแอบแซวแอบแซวอ่ะพี่มนต์รู้ไหมว่าวันนี้วันพุธเป็นค่ำคืนของ The Shock Fighting
ไม่ทราบมาก่อนค่ะ
ไม่ทราบนะไม่เป็นไรครับ
ค่ะ
ดูจากอายุอานามเนี่ยเขาเรียกว่าความตื่นเต้นน่าจะน้อยหน่อย แล้วก็จากประสบการณ์ผมว่าพี่มนต์น่าจะเป็นหนึ่งคนที่สามารถขึ้นเวที
ค่ะ
The Shock Fighting แล้วเขย่าบัลลังก์แชมป์ได้
อ๋อขอบคุณค่ะ
เออ ผมเชื่ออย่างนั้นเอาเรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าครับพี่มนต์ครับประสบการณ์ที่เกิดขึ้นกับพี่มนต์นะที่รีสอร์ทในจังหวัดเพชรบุรีผ่านมานานสักหน่อยยี่สิบสี่ปี
ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหมครับหาดผีดุเรื่องราวเป็นยังไงครับพี่มนต์
ค่ะ ใช่ค่ะ <clears throat> เรื่องนี้มันเกิดขึ้นเพราะว่าความจริงแล้วเนี่ยคือ เราเนี่ยจะไปเที่ยวทะเลกันโดยที่ที่บ้านเนี่ยเลี้ยงหมา ทีนี้มันมันเป็นหมาพันธุ์ใหญ่อะนะคะคือเป็นเอ่อเซนต์เบอร์นาร์ดนะคะ
ครับ โอ้ตัวเบ้อเร่อเลย
ทีนี้เวลาที่เราไปเที่ยวเราไปที่โรงแรมอะไรต่างๆนานาเนี่ย เอ่อ หมาจะต้องฝากไว้ที่ห้อง laundry ของโรงแรมเขานะคะทีนี้เราก็มีความรู้สึกเราสงสารหมา เพราะว่าเขาเนี่ยเขาเหมือนเขาถูกทอดทิ้ง
ครับ
เราก็เลยปรึกษากันว่าโอเคงั้นเดี๋ยวเราจะหาโรงแรมใหม่ตอนนั้นเนี่ย เอ่อวันวันจุดวันก่อนที่จะเกิดเรื่องเนี่ยคือเราพักอยู่ที่หัวหิน แต่ว่าเราตัดสินใจแล้วว่าเดี๋ยววันนี้เราจะเราจะเราจะขับรถกลับล่ะ แต่ว่าเราจะล่องลงมาเรื่อยๆนะฮะว่ามีโรงแรมไหนที่อยู่ริมทะเลแล้วเขายินดีจะให้หมาพักบ้าง
ครับ
นะฮะทีนี้เราก็ไปหาอยู่เรื่อยๆจนกระทั่งแบบมัน final แล้วล่ะเราก็ตัดสินใจกันว่าเฮ้ยเราไม่เอาละ ถ้าไม่ได้โรงแรมเนี้ยโรงแรมสุดท้ายแล้วนะ
อืม
ถ้าหากว่ามีคือเรากลับกรุงเทพละ
ครับ
ก็ขับรถเข้าใน ชายหาดที่จะลงไปทางเพชรบุรีนะคะ เอ่อ ก็ถึงมีโรงแรมมันมีป้ายอยู่อันนึงเขียนชื่อโรงแรมไว้ นะฮะเราก็ตัดสินใจว่างั้นเราแวะเข้าที่นี่แหละดูซิว่าเขาจะให้ไหมพอไปถึงปุ๊บเนี่ย จะเห็นรูปร่างของลักษณะของโรงแรมเนี่ยคือค่อนข้างดีอะนะคะ ก็ ก็เราก็เลยตัดสินใจว่าโอเคงั้นเรา เราแวะเข้าไปถามเขาซึ่งเขายินดี ให้เราเอาหมาเข้าเข้าที่พักได้
อืม
ตอนนั้นเนี่ยตอนนั้นเนี่ยมันคือ แบบจุดพีคมากว่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยได้แล้วได้แล้วนะคะ โดยที่พอไปถึงปุ๊บเขาก็บอกว่าเงื่อนไขของเขาคือคุณต้องจ่ายเงินสดนะ เราไม่รับบัตรเครดิตไม่อะไรทั้งสิ้นซึ่งตอนนั้นเนี่ยเขาคิด
ครับ
คืนละแปดร้อยบาท ซึ่งเราก็มีความรู้สึกว่า เออไม่ไม่ต้องคิดเลยมากก็ละแปดร้อยก็จ่ายเลยนะคะเงินสดก็เงินสด
อืม
ทีนี้เนี่ยดวงคนเนี่ยมันจะโดนผีหลอกใช่ไหมคะ เราเนี่ย ไม่มีเขาเรียกว่าไม่มีการสังเกตสังกาอะไรทั้งสิ้นทั้งที่ มันเป็นจุดที่ พอเข้าไปก็ต้องเห็นเลยอะนะคะแต่ความที่ความที่หนึ่งคือ หมาได้ที่พัก เราได้ที่นอนก็มีความรู้สึกว่าทุกอย่างเนี่ยมันมันมันดู smooth ไปหมด แต่นี้ลูกๆเนี่ยเขาก็บอกว่าโอเคเขาอยากจะขอเอ่อที่พักเนี่ยติดหาดนะ ถ้าติดไม่ใช่ติดหาดติดสระว่ายน้ำเราก็ตัดสินใจว่าเลือกห้องพักที่มันเป็น
อา
มันจะเป็นห้องเป็นลักษณะเป็นห้องกระจกนะคะเป็นหลังๆติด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 กันไม่มีรั้วนะคะ
ครับ
แล้วก็มี shower สำหรับอาบน้ำล้างตัวอยู่ด้านหน้าเลยคือดูออกมาดูดีมากนะคะ
อืม
ทีนี้ ตอนที่เข้าพักแล้วนี่แหละถึงได้เริ่มเริ่มสงสัยว่าเฮ้ยทำไมมันมี เอ่อสารเพียงตาเนี่ยเยอะมากเลย
หือ
ใช่ค่ะในรีสอร์ทเนี้ยมีสารเพียงตาเป็นร้อย
ศาลเพียงตา ฮะ
คือค่ะมี สารเพียงตาค่ะ
เป็นร้อยเหรอ
เป็นร้อยค่ะ
อุ๊ย
ใช่มันเป็นร้อยจริงๆเอาแค่ว่า หน้าทางเข้าที่จะไปทางเดินเนี่ยนะคะที่จะไปถึงตรงห้องพักเราเนี่ย มันจะมีอ่างบัวที่เป็นลักษณะรูปเลขแปดแบบ infinity นึกออกไหมคะเป็นอ่างอ่างปูนซีเมนต์เนี่ย
นึกออกครับ
มันควรจะเป็นอ่างบัวธรรมดาถูกไหมคะแต่
อ่า
บนอ่างเนี้ยมีศาลเพียงตาหนึ่งอัน
เฮ้ย
นะคะ แล้วก็รอบบริเวณใกล้สระว่ายน้ำก็จะมีศาลเป็นคือศาลเนี่ยมันเป็นศาลไม้ปักขึ้นมาเป็นศาลเลยนะคะ สูงเป็นเป็นเอ่อสูงจากพื้นประมาณถึงเอวมั่ง เอ่อสูงกว่าเอวมั่งอะไรอย่างเงี้ย เราก็ แค่งงๆว่า เฮ้ยนี่มันเป็น decorate ของเขาหรือว่า
เออ
หรือศาลจริงวะ
เออผมกำลังจะทักเลยว่าหรือว่าเขาอาจจะอินกับเดวิดเบคแฮม
ใช่ไหมคะ
ที่แบบซื้อศาลกลับไปอังกฤษก็เลยมองว่าศาลเพียงตาสวยไง
ไม่ คือคือ
เป็นบ้านไม้เออ
คือเราไม่รู้ คือตอนแรกตอนแรกยังมองว่าเอ๊ะหรือมันเป็น decorate ของเขาวะ
เออเออ
ทีนี้หลังจากที่เด็กๆเล่นเล่นน้ำที่สระว่ายน้ำเสร็จเราก็จะเราก็จะเดินไปที่ทะเลใช่ไหมคะ
ครับ
ปรากฏว่าตลอดเส้นทางมันจะมีต้นไม้ใหญ่ต้นไม้เล็กก็คือมีศาลเต็มไปหมดเราเริ่มรู้แล้วว่าเฮ้ยนี่ไม่ใช่นี่ไม่ใช่ decorate แล้วนี่มันเป็นศาลจริงๆแล้วนะ คือมันเยอะมากค่ะมันมันเป็นร้อยๆศาลน่ะ
โอ้โห
คือเราก็ว่ามันงงว่าเฮ้ยเป็นอะไรกันเนี่ยแต่ไอ้ด้วยความด้วยความเขาเรียกว่าด้วยความ ไม่ใส่ใจ คือคือสามีเนี่ยเป็นคนที่กลัวผีแบบสุดใจขาดดิ้นนะคะ แต่ว่าไอ้เราเนี่ยไปบอกเขาว่าเฮ้ยไม่ต้องสนใจหรอกก็คือมันไม่มีอะไรหรอก ไม่น่าไม่น่ากลัวหรอกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ครับ
พอ พอเล่นน้ำกันเสร็จอะไรกันเสร็จปุ๊บก็กลับมาถึงที่พักปุ๊บประมาณเอ่อเกือบจะหกโมงเย็นละ
อืม
เราก็ตัดสินใจว่าเดี๋ยวเราจะไปนั่งกินข้าวกันที่สโมสรของโรงแรม ทีนี้ก็พอเดินไปถึงสโมสรสโมสรปิด เราก็เฮ้ย นี่มันหกโมงเย็นมันเป็นวันและอีกอย่างนี้มันเป็นวันเสาร์นะ
อ๋อปกติ
มันเป็นวันเสาร์เสาร์อาทิตย์นี่มันเป็นวันทำมาหากินนะ
ปกติสโมสรมันน่าจะสักสองทุ่มสามทุ่มอ่ะ
ถูกค่ะแล้วนี่มันเป็นมันเป็นสโมสรของโรงแรมด้วยนะไม่ใช่สโมสรของร้านค้าด้านนอกนะคะ
อ๋อ
มันเป็นสโมสรภายในโรงแรมเลย ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้อะที่มันจะปิดน่ะ
อุ๊ยแปลกมาก อืม
หกหกโมงเย็นเนี่ยปิดแล้ว เราก็งงแล้วก็อ้าวเฮ้ยบ้าป่ะเนี่ยมันวันนี้เป็นวันทำมาหากินนะ มันไม่มีที่ไหนเขาทำมันอย่างนี้นะ แล้วเดี๋ยวทีนี้สามีก็เลยแบบเอ้ยไม่ต้องโมโหไม่ต้องอะไรทั้งสิ้นเนี่ยเดี๋ยวเขาออกไปซื้อของแล้วก็มานั่งกินก็ได้ไม่มีปัญหา ทีนี้ต้องบอกก่อนว่าในในห้องเนี่ยนะคะในห้องนอนเอ่อของโรงแรมเนี่ย มันจะเป็นห้องลักษณะห้องสี่เหลี่ยม เอ่อสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ
ครับ
แล้วก็ในนั้นเนี่ยไม่มี เอ่อเครื่องตกแต่งอะไรทั้งสิ้นนอกจากที่นอนซึ่ง เอ่อเป็นเตียงเป็นฟูกสองชั้นขนาดหนาๆนะคะ
อ่า
มีโต๊ะเครื่องแป้งแบบ built-in ที่ติดฝาผนัง
ครับ
แล้วก็มี stool เล็กๆเอ่อไม่มีตู้เย็นไม่มีอะไรทั้งสิ้นนะคะมีแอร์มีอะไรต่างๆครบแต่ว่าไม่มีไม่มีตู้เย็นไม่มีอะไรทั้งสิ้น เออเราก็ไม่ได้คิดอะไรมากมายหรอกค่ะก็ สามีก็ขับรถออกไปซื้อของ มานั่งกินกันซึ่งคือตอนนั้นเรายังไม่เรายังไม่ได้คิดอะไรมากมาย เอ่อทุกคนก็ พอพอพอเคลื่อนย้ายที่นอนคือจับทลายที่นอนลงมาเป็นสี่เป็นสี่เป็นสี่ชิ้นนะฮะเพราะว่าเราจะมาเรามากันสี่คนหมาก็นอนทีนี้ปรากฏว่า
ครับ
มันไม่มีหมอนมันขาดหมอนไปสองใบ เราก็พยายามโทรไปที่เอ่อเคาน์เตอร์ โทรหมายเลขแม่บ้านนะนะฮะ ก็ไม่มีคนรับ เราก็เอ๊ะมันยังไงกันเนี่ยจนกระทั่งทุ่มหนึ่ง ก็ตัดสินใจเดินออกไปที่ front ปรากฏว่าพอเปิดประตูห้องออกมาเดินเดินออกมานิดเดียวนั่นเองคือมันเป็นความมืดสนิท ไม่มีอะไรเลยแล้วก็มีไฟ สีแดงห้อยลงมา เอ่อเป็นเป็นเป็นลักษณะเหมือนกับเป็นเป็นโคมเล็กๆกันนะคะ
อา
หน้า front แต่ว่าไม่มีใครอยู่ที่ front แล้วนะคะมันมืดตึ๊ดตื้อไปหมด
อุ๊ยบรรยากาศ อุ๊ย ขนลุก เออ
ซึ่งคือตอนนั้นมีความรู้สึกว่าไม่ได้กลัวผีนะคือตอนนั้นโมโหมากว่ามันอะไรกันเนี่ย
อาๆๆอารมณ์ เออ อารมณ์หาอะไรไม่ได้ หาคนก็ไม่ได้ หาของก็ไม่ได้เออ
คือแล้วเดินหาคนตรงนั้นไม่มีคนเลยไม่มีคนเลยคือแม่บ้านก็โทรไปก็ไม่รับก็ตัดสินใจว่าแต่ก็เลยตัดสินใจเดินออกไปที่
จะนอนอยู่แล้ว อืม
เอ่อทางเข้าของของคือลานจอดรถเลยเพราะมันจะมีป้อมยาม
อา
ก็ถามยามว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยมันไม่มีใครอยู่ในโรงแรมเลยเหรอแม่บ้านไม่มีแม้แต่เจ้าหน้าที่ของโรงแรมเลยเหรอเพราะว่าทุกอย่างคือมืดมืดสนิทหมดนะคะมีไฟแค่ดวงเดียวนะคะ มีไฟเป็นแบบไฟแรงเทียนนึกออกไหม
อา นึกออกครับ
ไฟแรงเทียน
อาๆๆ
ที่ห้อยต่องแต่งอยู่นั้นคือหนึ่งดวงเท่านั้น
อา ๆ ๆเป็นหลอดไส้ อา
เออ ยามบอกว่าอ๋อเขากลับไปหมดแล้วครับ เฮ้ยกลับไปไหน
เฮ้ย
แล้วก็ถามเฮ้ยกลับไปไหน
เออ
อ๋อเขากลับไปหมดแล้วครับพอหกโมงเย็นก็ไปกันหมดแล้วครับไม่มีใครเหลือแล้วครับเนี่ย
เฮ้ย
ผมอยู่ที่เขาที่ด้านหน้าเฝ้าป้อมอยู่ด้านหน้าเท่านั้น
เฮ้ยโรงแรม อะไร เออ
ฮะ เฮ้ยบ้าแบบเนี้ยแล้วนี่เราขอหมอนไปเนี่ยยังไม่ได้เลยเขาบอกไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะโทรไปบอกแม่บ้าน คือจะจะไปตามแม่บ้าน
อา
แล้วเราก็ถามแล้วแม่บ้านอยู่ไหนโอ๊ยเขากลับไปหมดแล้วครับเดี๋ยวไปตามที่บ้าน
เฮ้ย
เราก็ฮะ เออแต่แต่ตอนนั้นคือยังไม่คิดอะไรทั้งสิ้นเลยบอกโอเคโอเคงั้นคุณคุณตามให้หน่อยก็แล้วกันเพราะขาดหมอนสองใบนะ
ครับ
ก็ขอหมอนขอผ้าเช็ดตัวอะไรอย่างเงี้ยเพิ่มหน่อยก็แล้วกัน เออเราพักอยู่ห้องนี้นี่นะ แล้วเราก็ กลับ ทีนี้ตอนที่ นั่งดูทีวีอยู่เนี่ยฝั่งตรงข้ามของห้องเราเนี่ยมันจะเป็น ถ้าถ้าเทียบกันแบบทหารเนี่ยเราจะเรียกห้องลักษณะสี่เหลี่ยมแบบนี้ว่า บี โอ คิว นะคะ
ครับ
ข้างๆข้างๆกันเนี่ยก็จะเป็นอีกหนึ่งหลังซึ่งเรามองไปก็จะเห็น อีกหนึ่งครอบครัวซึ่งมีลูกกระโดดกระโดด โลดเต้นอยู่บนที่นอนเนี่ยนะฮะ กระโดดดิ้ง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 อยู่แล้วก็เราก็มองดูเออก็ยังดีว่าอย่างน้อยก็ยังมีเพื่อนบ้านอยู่ตรงนี้อยู่ใกล้ๆกัน
อาร่วมชะตากรรม อืม
ใช่ค่ะ ทีนี้ในสมัยนั้นเนี่ยมันจะเป็น เอ่อรายการ สี่ทุ่มสแควร์ยังมีอยู่
โอ้โฮ
นะคะ
ครับ
นานมากอะค่ะสี่ทุ่มสแควร์มัน
ไม่อยากบอกว่าผมก็เกิดทัน อา
เออ
<chuckles>
<laughs> ทีนี้ก็ปรากฏว่าคือทุกคนก็นอนดูทีวีไป
ครับ
เอ่อ ดิฉันเนี่ยตอนที่ตอนที่เราเข้ามาเนี่ยก็จะเป็นคนที่เดินสำรวจพื้นที่รอบๆอยู่แล้วว่าข้างหลังมันเป็นอะไรอะไรยังไงคือ ข้างๆคือรอบบริเวณเนี่ยจะเทคอนกรีตไว้และข้างและหลังจากนั้นเป็น ก็จะเป็นสนามนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย พอตอนที่กำลังนอนตอนนั้นน่าจะประมาณห้าทุ่มกว่า สี่ทุ่มกว่าละพอสี่ทุ่มสแควร์มาเนี่ยประมาณสี่ทุ่มกว่าเกือบห้าทุ่มแล้ว
ครับ
ก็ได้ยินเสียงหมา ขุด พื้นคอนกรีตเสียงแครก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 นึกออกไหมเวลาหมามันจะนอนมันต้องขุด
อามันตะกุย ครับ
ใช่แล้วก็นอนฟังว่าอืมมันมันตะกุยไม่จบไม่สิ้นสักทีมันตะกุยเป็นชั่วโมงนะคะ
อา
เราก็นอนนอนคือ สามีลูกก็อะไรต่างๆก็นอนหลับกันหมดละ เราก็เราก็ไม่ได้สนใจอะไรก็นอนดูทีวีไปจนกระทั่งง่วงก็เลยก็ปิดทีวีแล้วก็ลงมานอน ทีนี้ปรากฏว่าตอนที่นอนอยู่เนี่ยคือนอนเรียงเป็นตับส่วนดิฉันเนี่ยจะเป็นคนที่ไม่ได้กลัวอะไรทั้งสิ้นก็จะอยู่ ริมที่ริม ริมทางริมทางเดินเลย
อา
ซึ่งข้างๆของดิฉันนี่ก็คือโต๊ะเครื่องแป้งที่เราขยับออกมาจนหมดแล้วนะฮะ
ครับ
ทีนี้ก็มีความรู้สึกว่านอนหลับไปได้แป๊บเดียวเอง ก็ถูกเรียก เป็นการเรียกชื่อเล่น สองครั้ง เราก็ลุกขึ้นมาแบบลุกคือนอนมาแล้วก็ลุกขึ้นมานั่งเลยอะนะคะพอลุกมานั่งมาปุ๊บก็หันมาทางซ้ายก็เห็นมีผู้ชายคนหนึ่งนั่งอยู่บนสตูล
อา
ไอ้เก้าอี้แต่งหน้าเนี่ยนะคะ
เออ ๆ เก้าอี้โต๊ะเครื่องแป้ง
ตรงโต๊ะเครื่องแป้งเนี่ย
อา
เออซึ่งมันมันก็อยู่ข้างๆเราเลย
อุ๊ย
ทีนี้ทีนี้เนี่ยคือมองดูเขานั่งก้มหน้านะคะเขาไม่ได้นั่งแบบคือเห็นเป็นเงาเลยเพราะว่าด้านนอกของห้องเนี่ยมันยังมีไฟทางเดิน มันก็จะสว่างเข้ามาในห้อง
อา ๆ
เราก็มองดูเห็นเป็นเงา เออ เขาก็เรียกเขาก็บอกว่าเขาก็ถามเราขึ้นมาว่า มานอนที่เนี่ย ทำไมไม่สวดมนต์ซึ่งวันนั้นเราไม่ได้สวดมนต์จริงๆนะคะ
ขนลุก
วันนั้นเราไม่ได้สวดมนต์จริงๆแต่ตอนนั้นอะโมโหละว่า มึงเป็นใคร ก็เลยถามไปว่าแล้วทำไมไม่สวดมนต์แล้วจะเป็นไง เขาคือสรุปว่าดิฉันเนี่ยทะเลาะกับผีอยู่นานร่วมครึ่งชั่วโมงมั้งนะฮะ
เดี๋ยว คือตอนนั้นเนี่ยรู้ว่าเขาเป็นผี
รู้ค่ะ
เฮ้ย
เพราะว่าหลังจากที่เราหลังจากที่หลังจากที่มองหน้าเขาแล้วเนี่ยมันรู้ขึ้นมาเองโดยที่เราก็ไม่เคยรู้มาก่อนนะฮะว่าเขาเนี่ยเป็นทหาร
อา
เป็นทหารยศน้อยๆนะคะ แล้วก็ยิงตัวตายโดยที่เขาเอาปืนเนี่ยกรอกปากเขา ที่ตอนนั้นเนี่ยก็ทุ่มเถียงกันว่ามึงมึงเป็นใคร มึงจะใหญ่แค่ไหนไอ้คนที่นอนอยู่ข้างๆเนี่ย มันใหญ่กว่ามึงไม่รู้ทุกกี่เท่ากูยังไม่กลัวเลย ก็คือทุ่มเถียงอยู่กับไอ้ผีตัวเนี้ยเสร็จแล้ว
อา
มันก็บอกว่าคือเถียงกับมันแบบว่ามันเดี๋ยวมันจะตามไปถึงบ้านแล้วก็บอกตามมาเลย ตามมาบ้านฉันเนี่ยน่า มีอะไรที่แกไม่มีทางจะเข้ามาได้หรอก เสร็จแล้วก็ประมาณว่ามันในความฝันมันยกอะไรบางอย่างเนี่ยยัดใส่มือมาให้เรา ว่าเราต้องเอาไอ้นี้ไปบูชา แต่ว่าด้วยความโมโหก็เขวี้ยงใส่หน้ามันกลับไป
อุ๊ย
เขวี้ยงใส่หน้ามันกลับไป ทีนี้ แล้วก็สะดุ้งตื่นคือตอนตอนที่สะดุ้งตื่นขึ้นมาเนี่ยนะคะ ลุกขึ้นอยู่ในท่านั่งนะคะไม่ได้นอนนะคะ
อา
ตื่นขึ้นมาเนี่ยยังอยู่ในท่านั่งเหมือนกับตอนที่เราคุยกับไอ้ผีเมื่อกี้นี่แหละ ทีนี้ก็ลุกขึ้นแล้วก็เลยลุกขึ้นมาดูนาฬิกาก็ประมาณตีสามหันไปเห็นคือได้ยินเสียง เอ่อบ้านข้างๆที่อยู่ข้างๆเราเนี่ย กำลังวิ่งตะลีตะเหลือก หอบลูกเนี่ยวิ่งวิ่งออกไปเลยทั้งกลางคืน
อาๆ
คือเราเห็นเลยว่าเขาวิ่งออกไปเลยแล้วก็แบบจงลูกวิ่งหน้าตั้งออกไปซึ่งเราก็มีความรู้สึกว่าเอ๊ะ มันเกิดอะไรกันขึ้นก็มองดูแล้วก็เลยมีความรู้สึกว่าอ๋อสงสัยจะโดนผีหลอกวะ คือเราก็มองดูอ่ะสามีก็นอนหลับลูกก็นอนหลับไอ้หมาตัวใหญ่ ก็นอนอยู่ปลายเท้าแล้วมันก็นอนหลับ ก็เลยมันมีความรู้สึกว่าเอาโอเค คือสรุปว่าอ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เองนี่แน่แล้วมันถึงได้ มันถึงได้มีไฟไว้หนึ่งดวงไว้ให้ลูกค้าวิ่งหน้าตั้งตัวกลางคืน แล้วก็ไม่มีไม่ต้องห่วงเรื่องทรัพย์สินสูญหายเพราะในห้องไม่มีอะไรเลย แล้วก็ไม่เอ่อไม่รับบัตรเครดิตเพราะว่าให้ลูกค้าจ่ายเงินสดถ้าสมมติลูกค้าจ่ายบัตรเครดิตเนี่ย หรืออะไรต่างๆลูกค้าอาจจะไปโทรยกเลิกการจ่ายเงินได้
อาเบี้ยวได้อา
ใช่ค่ะเพราะว่าลักษณะอย่างเงี้ยแต่ตอนนี้คือเรารู้แล้วอ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เอง ก็ไม่ได้ไม่ได้คิดอะไรก็ก็นอนต่อ มันก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นจนกระทั่งเช้าประมาณแปดโมง ก็ได้ยินเสียงแม่บ้านมาทำมาทำความสะอาดห้องที่ลูกค้า รายนั้นวิ่งหนีกันคืนทั้งคืนเนี่ย เราก็เปิดหน้าต่างเปิดประตูเดินออกไปปุ๊บถามว่าลูกเกิดอะไรขึ้นเหรอ ไอ้ลูกไอ้แม่บ้านก็หันมามองหน้าเราแล้วก็ถาม เมื่อคืนโดนอะไรเหรอ
ฮะ
เราก็เลยถามอ่ะ โดนอะไรหมายความว่าไง เขาก็เลยเงียบไปแล้วก็บอกอ๋อที่นี่มันมีอะไรใช่ไหมล่ะ ไอ้แม่บ้านก็เลยถามอ๋อแล้วคุณโดนอะไรแล้วก็เลยบอกแล้วก็เลยเล่าเรื่องให้ฟังว่าฉันโดนอย่างนี้แหละ อืมไอ้แม่บ้านก็เลยบอกว่าอ๋อ ก็โดนอย่างนี้ทุกคนเลยค่ะคุณ ทีนี้เราก็ไม่ได้คิดอะไรมากมายก็คือไม่ไม่ได้ไม่ได้เล่าเรื่องนี้ให้สามีฟังเพราะรู้ว่าเขาเป็นคนปอดแหกนะฮะก็โชคดีที่ เมื่อคืนนี้เขาไม่รู้เรื่องอะไรเลย ก็ขับรถกลับกรุงเทพหลังจากกลับกรุงเทพเนี่ยก็ได้พบกับเพื่อนคนหนึ่งซึ่งเป็นเพื่อนที่สนิทกันนะฮะก็เล่าให้เขาฟังว่าเฮ้ยเมื่อคืนเนี่ยฉันเมื่อวานนี้ฉันไปเที่ยวอย่างนี้นะ แล้วก็เป็นแบบนี้นี่อ๋อเพื่อนก็เลยเล่าให้ฟังว่า ที่เธอไปมาเนี่ยที่ตรงนั้นเนี่ยมันมี เบื้องลึกเบื้องหลังมาก่อนว่ามันเป็นป่าช้าเก่า
อืม
มันเป็นป่าช้าของของศพแม่ศพไร้ญาติที่เป็นส่วนใหญ่ เพราะว่าเวลาประมงเนี่ยถูกฆ่าหรืออะไรต่างๆนานาแล้วศพมันลอยอ่ะเขาจะไม่เอาเข้าไม่เขาก็ไม่รู้จะเอาขึ้นที่ไหนเขาก็มาทิ้งไว้ที่นี่แหละเรามาฝังฝังฝังเอาไว้ที่นี่
ครับ อืมอืม
แต่ว่าความที่มีผู้ใหญ่คนหนึ่งผู้ยิ่งใหญ่คนหนึ่งเนี่ยเห็นที่ตรงนี้ราคาถูกและมันอยู่ริมทะเล เขาก็เลยมากว้านซื้อแล้วก็ทำรีสอร์ท แต่ตอนที่เขาทำรีสอร์ทเนี่ยเขาก็มีการเออเขาเรียกไงนะคะทำบุญทำอะไรต่างๆนานาแล้ว
อ่าเหมือนล้างป่าช้า
ค่ะ
ครับ
ก็ยังไม่จบเขาก็เลยต้องทำพิธีวิธีการว่าเอาเป็น ศาลเพียงตาเป็นร้อยๆศาลเนี่ยตั้งขึ้นให้
อ๋อ
เหมือนกับให้วิญญาณมีที่อยู่ แต่ปรากฏว่า
ครับ
ทุกวันนี้เอ่อรีสอร์ทนี้ก็ take ถูกเทคโอเวอร์ไปโดยอีกบริษัทหนึ่ง แล้วก็ยังเจ๊งระนาวอยู่ตอนนี้ค่ะ
หืม ตอนนี้
รีสอร์ทนี้ยังเปิดกิจการอยู่นะคะ
ทุกวันนี้ยังเปิดอยู่
เปิดอยู่แต่ก็จะมีปัญหาอย่างเงี้ยแหละคือคือทุกพอหกโมงเย็นก็คือทุกคนหนีหมด
เหรอ หุยพี่ตั้ม
จริงค่ะ
น่าไปอ่ะ
น่าไปมากค่ะ
อ๋อ
อันนี้อันนี้เป็นเรื่องเป็นเรื่องที่แปลกมากเพราะว่าดิฉันเนี่ยเห็นตั้งแต่วันแรกที่เข้าไปคือคือหลังจากที่เราออกมาจากรีสอร์ทนี้แล้วตอนเช้าเนี่ยก็มา
จริงๆ
survey ดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นคือวันที่เราไปเนี่ยมันเป็นวันเสาร์ มีรถอยู่ที่รีสอร์ทเนี่ยประมาณ เจ็ดแปด คัน แต่ว่าหลังจากที่เราตื่นขึ้นมาตอนเช้านี่คือเหลือเราแค่คันเดียว
อุ้ย
เหลือเราแค่คันเดียว
คือไม่รู้ว่าเขาออกไปตอนกลางคืนด้วยซ้ำหรือเปล่า
ดิฉันว่าออกไปกลางดึก ออกไปกลางดึกเหมือนไอ้หลังข้างๆกันนี่แหละ
อ๋อ อ๋อ
เพราะมันเป็นไปไม่ได้หรอกค่ะเพราะว่าลักษณะของคนมาเที่ยวทะเลอ่ะยังไงยังไงก็ต้อง อยู่กินอาหารเช้าแล้วก็เล่นน้ำเล่นอะไรกันก่อนแล้วถึงจะกลับยังไงยังไง มัน
อ๋อ
มันเป็นเรื่องปกติอะที่ไม่มีใครอะที่จะแบบแจ้งออกไปตั้งแต่ ตั้งแต่ไก่โห่อะไรเงี้ยนะคะในวันอาทิตย์เนี่ยมันเป็นไปไม่ได้อะ
อ๋อ เดี๋ยวก่อนนะพี่มนพี่มนบอกว่าทุกวันนี้
ค่ะ
โรงแรมนี้ยังอยู่
ยังอยู่ค่ะ
พี่มนแวะไปดูมาเหรอ
ไปมาเมื่อขับรถผ่านไปมาเมื่อสองปีที่ผ่านมาแล้วทุกวันนี้เปิดดูในอินเทอร์เน็ตเขาก็ยังเปิดให้บริการอยู่นะคะแต่ไม่มีลูกค้านะมีคนต่างชาติเป็นส่วนใหญ่ แล้วก็
แล้ว อ๋อ
แล้วแล้วก็จะปีจะมีเขาเรียกอะไรฮะเอ่อคอมเมนต์ที่เป็นของชาวต่างชาติที่ ไม่สู้ดีเท่าไหร่เลย
เหรอ
ฮะ
เรื่องอะไรเรื่องการบริการหรือเรื่องอะไร
ก็ทั้งทุกอย่างนะคะ
เหรอ
เพราะว่าเพราะว่าที่ตรงนี้มันแปลกมาก คือตอนที่เราออกจากโรงแรมมาเนี่ยนั่นมันคือครั้งแรกนะคะที่เรามาโรงแรมนี้นะ เอ่อตอนตอนที่เราไปดูเรามีความรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมโรงแรมทั้งหมดในแถบนี้เลยเนี่ย มันปิดหมด เจ๊งหมด
อ๋อ
แม้แต่แม้แต่เอ่อ หมู่บ้านจัดสรรที่อยู่ข้างกันกับโรงแรมก็เจ๊งปิด
อุ้ย
ไม่มีบ้านคือเป็นเป็นบ้านร้างหมดเลย
คือเรียกได้ว่า ทั้งแถบ
ใช่ค่ะทั้งคือเส้นนี้ทั้งแถบมาเลยเนี่ย
เหรอ
แล้วก็ยิ่งข้างๆโรงแรมเนี่ยก็คือไม่มี ไม่มีไม่มี ไม่มี เหมือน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 ทุกอย่างมันร้างไปหมดนะคะ
อืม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  งั้น
อืม
เดี๋ยว พี่มนต์เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าวางสายไปแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมอาจจะรบกวนให้ทางด้านนอกโทรกลับไปขอชื่อหน่อย
ได้ค่ะ
อ๋อ
<laughs> ใช่ค่ะ
แต่
ใช่ค่ะ
แต่กลับมาเรื่องนิดนึงคือผมเนี่ยฟังแล้วกำลังตัดสินใจอยู่ว่า ผมจะกลัวผีหรือผมจะกลัวพี่มนต์มากกว่า
อ๋อดิฉันเป็นคนที่จะพูดว่าไงดิฉันเห็นดิฉันเห็น
เออ เหรอ
เห็นผีนะแต่ไม่ได้เห็นทุกครั้ง
ครับ อ่า
คือคือการเห็นของดิฉันเนี่ยคือเราเห็นกลางวันเราก็เห็นนะแต่เราไม่รู้ว่าเขาเป็นผีนะ
อ่าใช่อันนี้ยืนยัน ครับ อันนี้ยืนยัน
ค่ะเราไม่รู้ว่าเขาเป็นผีอ่า
ครับ อืม
เอ่อมันขึ้นอยู่กับว่าเจตนาที่เขาจะให้เราเห็นมากกว่านะในในในความเป็นจริงนะคะ
อืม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 
อืม
งั้นแสดงเดี๋ยวผมอีกเรื่องหนึ่งที่ผมสะกิดก็คือแฟนพี่มนต์เนี่ยเป็นทหารใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อ๋อ โอ้โหคือพี่มนต์บอกว่ามองเห็น เออวิญญาณแล้วบอกว่าเนี่ยข้างๆเนี่ยใหญ่กว่าอีกยังไม่กลัวเลยก็คือไม่กลัวสามี
ถูกค่ะ
เอองั้นคุณยศต่ำกว่าเนี่ยเราจะกลัวทำไมงั้นแสดงว่าเห็นเห็นรูปร่างเขาว่าเขาเหมือนเขาเขาใส่ชุด
คือ คือเราไม่เห็นรูปร่างเขานะคะ เขา
อ๋อ
เขานั่งเขานั่งอยู่ข้างอยู่บนสตูลคุณนึกออกไหมไอ้สตูล
นึกออกอ่าสตู
สตูลพื้นสตูลสั้นๆน่ะ
ครับ อ่าสี่เหลี่ยมเหมือนลูกเต๋าอ่า
นะ เออใช่สั้นๆแล้วเขานั่งเขานั่งอยู่อย่างนั้นแล้วเขาก็นั่งก้มหน้า
ครับ
แล้วก็เห็นเห็นลักษณะของเขาว่าเขาเป็นผู้ชายตัวเล็กๆไม่ได้ตัวสูงใหญ่อะไรทั้งสิ้น
อืม แล้ว
ค่ะ
แล้วเรื่องที่บอกว่า เห็นเห็นว่าเขาเสียชีวิตยังไงที่เขาเอาปืนกรอกปากยิงเนี่ย
คือมันขึ้นมาเองมันขึ้นมาเองโดยที่เราไม่รู้มาก่อนเลยเรารู้แค่ว่าอ๋อ เป็นทหารนะ
อ่า
เอ่อยศเล็กๆนะ อ๋อแล้วตายด้วยวิธีนี้นะนั่นคือสิ่งที่เราเรียนรู้ขึ้นมาเองเท่านั้นเองเราเรา
อ๋ออ๋อ
คือหลังจากที่คุยกับเขาปุ๊บเราก็รู้ว่าโอเคเหตุที่เขาตายคือตายยังไงเท่านั้นเอง
อืมครับ อืมอืมก็เหมือนว่าเขาเรียกว่ามันซึมเข้ามาในสมองเราเอง
แต่ ใช่ค่ะแต่ว่าไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไปเห็นเป็นรูปร่างอะไรของเขาทั้งสิ้นเพราะเพราะว่ามองไม่เห็นเขาเห็นแค่ความมืด
รับรู้เอง อ่า ครับ อืม
คือเหมือนเราเราคุยกับคนที่อยู่ในที่มืดแล้วมันเป็นเงาเงานึกออกไหมคะ
ครับ
มันก็เป็นแค่เงาที่เงาทึบแสงอ่ะ
อ่าก็คือมันมืดกว่าสิ่งที่เอ่อมันมืด
อืม
ถูกไหม
ถูกถูก
อ่ามันมืดกว่า
ใช่
เอ่อคือมันเหมือนมีมีอีก
ใช่
layer หนึ่งอีกชั้นหนึ่งอะที่เราเห็น ถูกไหมครับ
ถูกค่ะก็เหมือนเราเราเหมือนเราเรานั่งคุยกับใครสักคนที่อยู่ข้างหน้าเราแต่ว่ามันมันมันเป็นที่มืดเท่านั้นเอง
อ่า แล้ว แล้วที่คุยเนี่ย เราสื่อสารทางจิตหรือเราพูดออกไปเลยพี่มนต์
ในความรู้สึกของเราคือเราพูดเลยนะ
อ๋อ
ทะเลาะกันเลยนะ
อ๋ออ๋ออ๋อ อ๋อ โอ้ยพี่มนต์มาเรื่องแรกผมก็ขนลุกไปสองสามรอบแล้วอุ้ยเออนึกภาพออกเลยอะศาลเพียงตาเลียงใช้คำว่าเป็นร้อยร้อยศาล
เป็นร้อยค่ะเป็นร้อย
โอ้โห โอ้ ไม่เจ๊งก็แปลกเอาจริง ผมเห็น
ใช่ค่ะ
ผมเห็นผมจ่ายตังค์ผมก็วนออกอะ ต่อให้ไม่กลัวยังไงมันก็ต้องมีความเกรงมั่งแหละ
คือคือ คือไม่หรอกดิฉัน คือคือถ้าถ้าถ้าพี่คิดถ้าถ้าในความคิดของพี่นะดวงคนเราเนี่ยถ้ามันจะจะโดนผีหลอกอะนะ
อืม เออ
ณเวลานั้นเนี่ยต่อให้คุณมี skill ขั้นเทพขนาดไหนก็แล้วแต่เนี่ยแต่ถ้าดวงคุณวันนี้คุณโดนผีหลอกแน่นอนเนี่ย
ครับ
ยังไงยังไงคุณก็ต้องมองข้ามไอ้จุดที่ว่า เฮ้ย เฮ้ย เอ๊ะอะไรอย่างนี้ทั้งสิ้นมันจะมันจะถูกมองข้ามไปเองอ่ะ
อ๋อ อ๋ออ๋อเออใช่
คือเรา จริงไหม
จริงจริงความเขาเรียกว่าเอ่อความพอดีความบังเอิญความประจวบเหมาะมันทำให้เราต้องอยู่แล้วก็ต้องเจอ
ถูกค่ะ
อ๋ออ่ะ
มันมันมัน
ขอบคุณเดี๋ยวคนเขาเข้าใจผมเข้าใจทั้งหมดเลยพี่มนต์แสดงว่าพี่มนต์ยังมีเรื่องอีกนะเดี๋ยววันหลังเราคุยกันอีกโอเคไหม
ค่ะ ค่ะ เอามีค่ะมีค่ะ
อ๋อพี่มนต์เล่าเรื่องสนุกผมเชื่อเลยอ่ะเพราะพี่มนต์เล่าเรื่องเนี่ยมันเลียวมากมันฟังดูมันจริงมันมันไม่มีอะไรที่มันฟังดูแต่งเติมเลยอ่ะผมเชื่อเลยอ่ะบอกเลยนะแล้วก็เป็นคนเล่าเรื่องสนุก
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
คือมันเป็นมันเป็นการเล่าไปด้วยเรื่องเหมือนการคุยกันอ่ะมันมีหัวเราะมีอะไรแทรกแต่มันเป็นความหัวเราะที่ขนลุกอ่ะ
ค่ะ
เออ นะ
ค่ะ
เออ
ค่ะ
ขอบคุณมากสร้างบรรยากาศเรื่องแรกที่ผมขนลุกจริงๆเราจะลา
ขอบคุณค่ะ
เราจะลาพี่มนต์แล้วก็ขอบคุณพี่มนต์กับประโยคที่พี่มนต์พูดเลยครับว่า ดวงคนจะโดนผีหลอก <laughs> ขอบคุณพี่มนต์มากนะครับค่ำคืนนี้นะ
ได้ค่ะได้ค่ะ
รักษาสุขภาพด้วยสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ